เป็นไง เย็นดีไหม
ดูท่าว่าเจ๊เกลของเราจะ enjoy กับความเย็นมากๆเลยค่ะ และทริปนี้นะคะดูทั้งเจ๊เกลพี่สายฟ้าพายุจะ happy สุดๆไปเลยค่ะ แล้ว เอฟ ซี อย่างเราๆที่ติดตามติดชีวิตเจ๊เกลเนี่ยก็ happy ไปด้วยมีความสุขไปด้วยทุกครั้งเลยนะคะ สำหรับทริปออสเตรเลียที่พ่อน็อตกับแม่ชมพาลูกๆพร้อมครอบครัวไปเที่ยวครั้งนี้ทำให้แอดนะคะโดนเจ๊เกลตกแล้วตกอีกนะคะตกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะในส่วนของพี่สายกับพี่ยุนะยอมรับเลยว่าโดนตกมาตั้งนานแล้วค่ะโดนตกมาตั้งแต่สมัยพี่ยุเขายังอวบอ้วนอยู่เลยนะจนตอนนี้กลายเป็นหนุ่มหล่อแล้วก็ยังโดนตกอยู่ค่ะ แต่เอ๊ะเอ๊ะหลังจากทาตามความน่ารักของทั้งพี่สายฟ้าพายุและน้องเกลมาแอดรู้สึกตัวนะคะว่าตอนนี้แอดเหมือนกำลังโดนตกอีกครั้งค่ะด้วยสองยอนั่นเอง
สองยอมี
ใช่แล้วค่ะสองยอที่แอดกำลังโดนตกอยู่ก็คือคุณย่าอุไรวันและคุณยายหนิงนั่นเอง
ยุหายหายุด้วย
คุณยายหนิงก็เป็นอินฟลูท่านหนึ่งไปแล้ว
นายอุไรวัน
เอฟ ซี มากมายนะคะทุกคนค่ะ ทริปครั้งนี้นะคะนอกจากคุณยายนะคะคอยอัปเดตการเที่ยวนะคะในแต่ละที่ต่างๆอัปเดตแบบเรียลๆเลยนะคะทุกคนแบบธรรมชาติสุดๆไปเลยนะคะ
เนี่ยดูนะคะ หิ้วกันจะไม่ไหวอยู่แล้วค่ะ
แล้วเราก็จะเห็นน้องเกลพี่สายฟ้าพายุอยู่ในคลิปเยอะมากนะคะอย่างเช่นโมเมนต์นี้นะคะที่คุณยายหนิงนะคะอยู่กับหลานค่ะหลานก็หิวนะคะอยากซื้อของกินแต่ไม่มีใครมีเงินค่ะสุดท้ายน้องเกลนะคะก็ต้องทำหน้าที่เดินมาขอตังค์คุณยายค่ะ
อาตัง อาตัง
หลังจากที่ขอตังค์คุณยายไม่เป็นผลสำเร็จเพราะคุณยายไม่ได้แลกตังค์มาน้องเกลของเราก็เปลี่ยนเป้าหมายทันทีค่ะโดยหันไปขอพี่ฟ้านะคะซึ่งเป็นพี่ที่มาด้วยกันก็น่าจะเป็นพี่เลี้ยงหรือเปล่าอันนี้แอบไม่แน่ใจนะคะ
ไม่ใส่แว่นเนาะ พี่ฟ้ามี พี่ฟ้ามีตังค์ไหม
เป็นโมเมนต์ที่ไม่ใช่จะหาดูกันง่ายๆนะคะทุกคนซึ่งทั้งคุณย่าและก็คุณยายก็น่าจะเอ็นดูกับความน่ารักความไร้เดียงสาของเจ๊เกลของเราค่ะไม่ว่าจะหิวและอยากกินก็ไม่ได้ร้องไห้นะ
อ่าตังยายมีแต่ไทยบาทไม่มีไอ
แต่ว่าพี่ยุของเรานะคะก็แอบเสียน้ำตาเพราะว่าหิวแล้ว
ไม่มีไอ เขาเรียกเงินอะไรอ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวยายไปแลกก่อนนะมีน้ำหูน้ำตา มีน้ำหูน้ำตา มีคนนี้ไม่มีน้ำตา มีคนนี้ไม่มี น้ำตา
และที่สำคัญนะคะที่แอบชอบมากๆเลยนะก็ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณยายหนิงกับคุณย่าอุไรวันนั่นเองเวลาที่ทั้งสองคนนะทั้งสองท่านคุยกันน่ารักและอบอุ่นสุดๆไปเลย
ขายหรือไปจัดการให้โอเค
และที่แอบชอบมากๆก็คือการ support ลูกหลานของสองโยค่ะอย่างเช่นนะคะในคลิปนี้ที่คุณยายและคุณย่าหนิงนะคะก็ร่วมเล่น Happy Birthday ย้อนหลังยายหนิงกับเจ๊เกลของเราด้วยค่ะอยากบอกว่าแต่ละคนก็คือ action เต็มที่เลยนะทุกคนนะ support เจ๊เกลของเราแบบสุดๆไปเลย
เค้กอะไร
เค้กกล่อง เค้กกล่องสีฟ้าของยาย
อ๋อของยายสีฟ้า
โอ้โห
แต่ละคนก็เล่นใหญ่ไฟกระพริบกันทั้งสามคนเลยล่ะค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นป้ายาคุณย่าและก็คุณยายนะคะทุกคนค่ะ action แบบเต็มที่กินขาเลยค่ะเชื่อได้เลยว่ามีเค้กอยู่ในกล่องนั้นจริงๆแล้วแต่ละคนก็ดูกินเค้กกันน่าอร่อยอร่อยมากๆเลย
อ่าแล้ว ปุ๊บอ่าน้องเกลกินน้องเกลกินเค้กโอ้โหน้องเกลวันนี้วันเกิดคุณยายน้องเกลต้องป้อนเค้กคุณยาย
ว้าว อร่อยจังเลยขอบคุณมากค่ะ
ไปดูข้างในก่อน
เค้กมันหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดเร็วจังเลยอ่ะ
ไปสั่งซื้อใหม่
และล่าสุดทางคุณยายหนิงนะคะก็ได้โชว์โมเมนต์น่ารักน่ารักและแสนอบอุ่นสุดๆไปเลยเนื่องในวันแม่นะคะก็คือทั้ง แม่ชมป้าป้าน็อตนะคะก็เอาพวงมาลัยไปกราบคุณย่าและก็คุณยายหนิงนะคะอยากบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นมากๆเลยสิ่งที่แอบชอบในตัวแม่ชมอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือว่าไม่ว่าแม่ชมนะคะจะ แฟชั่นนิสต้าแค่ไหนก็ตามนะคะแต่ก็ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยได้ไว้อย่างดีนะคะตามสมควรเลยค่ะและก็ยังปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ให้ลูกทั้งสามคน ได้อย่างดีด้วยเชื่อว่าทั้งสามคนโตไปจะเป็นเด็กไทยที่ดีที่น่ารักสุดๆทั้งเก่งและนอบน้อมแน่นอนค่ะ